สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่รายการ Auto ที วี Cast Gaming นะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นมาเล่น PB นะฮะ เอ้ย ผมลืมบอกไปอย่างนึงตากล้องพูดไม่ได้ครับ เป็นไรไม่รู้ครับ อ้าวกดกันเลย
หนึ่งสองสาม
มันยศมันยศเพชรครับ เฮ้ยเฮ้ยไข่ไม่ได้ว่านะ มันมันยศเพชรครับ มัน
อ่อน ตอนนั้นโดนยับเลย
ดึงดึงดึง
เป้า เป้าสีส้ม แล้ว
ถ้า ถ้าคลิปนี้มีคำที่ไม่สุภาพหรือคำหยาบผมก็ขออภัยด้วยนะฮะ
แกไม่ได้ยินเหรอ
อารมณ์มันพาไป
เมื่อไหร่จะมา
มาถาม มาถามผม
มาแล้วเนี่ยวิ่งรอแล้วเนี่ย
เฮ้ย เราเราต้องพูดอย่างสุภาพนะเว้ย
ตาย
ครับ อะไรครับ
ลืมสไนครับ
เอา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 เฮ้ยช่างมันไม่เป็นไร
บุกเกอร์ มาแล้วต้องห่วงนะ
มิ มิดไนท์เลสครับผม ผมชอบเรียกเนี่ย
อู
มิดไนท์เลส้
เย
อุ้ย
้
โอ้โห น้องเจมส์น้องเจมส์ครับ คุณนี่สุดยอดมากครับ
ครับครับ ฟิลตกเลยครับ
ปิ้ว
ครับโอ
แหมมีการยิงทะลุด้วยนะ
เฮ้ย ไอ้ต้า ไอ้ต้ามันใช้ระเบิดดีเว้ย ระเบิดแบบ
เฮ้ยอย่าไปบอก
แบบ ไข่เขาใบให้เอาเปล่า ระเบิดที่เขาเคยใช้กับเองอะ
โอ้
เราว่าอะไร
เขาก็เป็น
เฮ้ยแม็กโม
เขาก็เป็นงั้นแหละ
ช่วยกันบ้าง
เห็นปะครับ ผมบอกแล้วไอ้หนึ่งเพชรมันเก่ง ไฟเลย
เก่งหรือเรากะ ถ้าจะตายเอาอันตก
เห็นเห็น
โอ้ย เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เห็นมีตกใจ
ไม่ได้แค่ตัว
ไอ้ปันเล่นด้วยเหรอ
ไอ้ปันเล่นทำไม
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมัน
อยู่อยู่
เข้าใจว่ามันไม่เล่นก็เข้าใจโอ้โหก็เขาดูให้
เลือดเหลือ
เย่ เย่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 
ทุกอย่าง
พกบอมไม่เอาครับโอ้ยใครก็ปาดิน ปิ้ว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  ขอไปเลยล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยตาเฮ้ยตา ตากล้องตากล้องใช้มือซ้ายเหรอตากล้องอะ ตากล้องถือมืออะไรอะ
แล้วลืมไป กล้องลืม
อุ้ยมาแล้ว
ได้แล้ว โอ้พี่กาย เป็นมือซ้าย พี่กายไม่ช่วยเมื่อกี้กะว่าจะเก็บคลิปสักหน่อย
โอ้อะไรพี่เนี่ยพี่มาหลอยหลังเนี่ยอะไรอ่ะ
อร่อย
พี่มาหลอยไข่ข้างหลัง ไฟเนี่ย
ถอยที่
อ้าว ไม่ตั้งใจฆ่าตัวตายนะมันล่วงนะ หัวตา
เสียงดังเลย
นี่ครับคุณต้องเจอปืนในตำนานคุณคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชม คุณจะไม่เห็นผมนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมเจนดูหลังพี่ใช่ไหม ปืนในตำนาน
อะไร
<laughs> เควัน
เฮ้ย ตากล้องอ่ะ มา
ตะกล้องสู้สู้ ตากล้อง เอ้ยมันขึ้นไปแล้ว ขึ้นแล้ว
ตอนเนี้ยมันขึ้นไปแล้ว เฮ้ยตามันขึ้นไปแล้วระวัง ตากล้องครับคุณตากล้องเขาชื่อเขาชื่อตาแล้วแถมเขาชื่อ ตาด้วยครับ
โอ้ เจอระเบิด
ตากล้องชื่อตา
ใครระเบิดตาย
ไอ้ไข่ไอ้ไข่โดนระเบิดเหยียบ ไม่เคยเชื่อ โอ้ผมก็ขออภัยด้วยนะที่มีคำว่าไอ้หมานะฮะ
พูดไม่เพราะ
ใช่ครับพูดไม่พอ
ผมนี่รู้สึกปวดท้องเลย
จะเข้าห้องน้ำด้วย
มันเดินไม่ถนัด
Double kill.
โอ้โหคุณครับผมอุตส่าห์ล่ออุ้ย
โอ้ยปืนอ่อน
ตอนนี้ คุณตอนนี้คุณผู้ชมไม่สามไม่สามารถรู้ว่าผมใช้ปืนอะไรได้นะฮะ
เควัน
ปืนที่แบบ ไม่ใช่ครับ อู้แม่งมาแล้ว
พูดไม่ดีอีกแล้ว
โอ้ยไข่เล่นชีดอ่ะ ไม่ได้ว่านะ โอ้ผมต้องใช้ปืนนี้อีกทีนึงฮะโอ้
พี่กายขอปืน
ปืนอะไร
แลกกับตะไน
พี่ใช้อ้าว เอ็งเจมยังไม่ใช้สไนนี่พี่ใช้ปืนพี่
โอ้อ่อน
ผม
ผมนี่รู้สึกปวดขี้เลยนะฮะ
จริงของมึง
ทำไมต้องเน้นด้วย
โป่ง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 อุ้ย
โป่งโป่งโป่ง
กูชักเลย ออกมายังไม่ทันขาดคำเฮ้ยทิ้งปืนผิด
เออ โอ้ รู้แล้วมันยิงอะไรกัน ยิงพี่ไข่กัน หมวกหลุดไป
อู้ตก
เอ้ยโอ้โหไข่เขา
อู้ ตายกลางอากาศ
ใช้มือแต่ลำนานดีกว่าโป่ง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 เอา โป่ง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 โอเคหมด
อยู่ไหนเดีย
หมดแม็กพอดี
ไปหลบไป เพื่อตาย
เฮ้ย
เฮ้ยหลุดอีกอะ
เจมเป็นไรเจมเจม
ฮะ
เจมเป็นไรอะเจม
ตะกี้หลุด
ขี้
พี่เขากดขี้ ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ไข่โปล็อกหัว
เพื่อ
พี่
แลกกัน
พี่เจมส์แล้วสไนเหรอพี่
ฮะ
สไนอ่ะ
ตอนไหนไปเที่ยวแล้ว แลกกัน
ไม่เอาหรอก เอาก็เอา
ไม่เอา
เอา
เอ๊ะ มันตะหอก
Protection.
งงงง
พี่กาย
เคอยู่เฮ้ยใครจะเขียน เขาบอกห้ามใช้คำหยาบ
ไม่หยาบ
มันหยาบมันคุ้ม
เฮ้ยเมื่อกี้น้องเห็นชื่อ
Double kill.
เอาขึ้นไปแล้ว
แม่ยังไม่ทันบอกไม่เพิ่งออก
พี่ไก่ฆ่าตัวตาย
มันล่วง
ไม่ไรหรอกเราไอไอตาค่ะไอตาก็ล่วงเขาก็ล่วง
แต่น้องยังไม่ล่วง เขาอยู่ล่าง ช่วยยิงหน่อย พี่กายไม่เอาตาไหนใช่ไหม
อย่าเบิ้งอย่าเบิ้งอย่าเบิ้งมันมันอยู่งอน
โอ้โห ตกไปที ต้อง หอก
Red team win.
มามาเป็นด่านบ้างเป็นด่านบ้าง
เอาโหด
เป็นด่านเดียว แล้วคนอยู่ฝั่งเดียว
เล่นมีดเล่นมีด
แล้วแต่แล้วแต่ พี่ไม่อยากเล่นมีดเท่าไหร่เลย มีดพี่หมดแล้วอะ
อุ้ย มีดน้องไม่มี
เฮ้ยเล่นบั๊กกันเปล่าเล่นบั๊กเล่นบั๊ก
ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่เล่นบัก
ไอ้ก้าเล่นอยู่เนี่ยแต่มันจะเล่นมันเล่นมาคราฟมั้งอยู่มั้ง
จะเล่นมีดกันเหรอ
เฮ้ยกดผิดจะชวนไอ้ก้ามาเล่น
เอาพกไปละ
พี บี
เล่นมีดเหรอมาเดี๋ยวมา
กัน ไหม
มีดมาเลย
อุ้ยถ้ามีผมต้องเปลี่ยนรหัสนะครับ
ไม่ได้เว้ยเล่นรหัสเดียว
อุ้ย ไม่ต้อง
ไอ้ต้ามีมีด
มีดอะไรเหอะ
มีคนหนึ่ง
เออมันไม่มี เนี่ยทุกคนไม่มีเลยนอกจากไอ้ไข่คนเดียวโอ้แฟงเบดด้วย
เฮ้ย น้องมี
ไข่แฟงเบดอ่ะโอ้เฮือ
น้องมีมี เอ็ม เจ็ด
โอ้ เอ็ม เจ็ด
เหลือหมื่นสามหกพันห้าเฮ้ยเหลือหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ตังค์อะ